สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนลูกหมากปลายแร็คนะครับของ Honda City นะครับปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้อาการก็คือ ล้อโยกนะครับ แล้วก็ ยางกันฝุ่นขาดนะครับ ลูกหมากหลวมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับด้ามขันฟรีประแจปอนครับลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับประแจบังคับปากตายเบอร์สิบเก้าคีม ประแจบังคับปากตายเบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็ เป็นชุดนะครับสำหรับ ถอดตัวลูกหมากนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็ขึ้นแม่แรงนะครับนะครับให้ล้อลอยแบบนี้นะครับ จะทำทีละข้างก็ได้นะครับ หรือขึ้นทีละสองข้างก็ได้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับทำการถอดล้อนะครับ นี่ครับถอดล้อออกนะครับ ก็ซึ่งลูกบล็อกก็ ถอดล้อก็จะไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่น็อตที่เปลี่ยนมานะครับ นี่ครับต่อไปก็ ฉีดโซแนกนะครับบริเวณ จุดต่อระหว่างลูกหมากปลายแร็คนะครับกับ ลูกหมากแร็คนะครับ นี่ครับจากนั้นก็วัดนะครับความยาวคร่าวๆนะครับ นี่ครับ กึ่งกลางลูกหมากกับบริเวณ น็อตตัวเมียนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นประแจบังคับปากตายสิบเก้านะครับคลายออกนะครับ นี่ครับคลายออกให้หลวมๆนะครับ จากนั้นก็ใช้คีมนะครับ ถอดนะครับเป็น ตัวปิ้นล็อกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ จะถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมองจากด้านล่างนะครับ ค่อยๆขยับออกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ฉีดโซแนกนิดนึงนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ คลายน็อตยึดออกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ใช้เป็นชุด ถอดนะครับลูกหมากนะครับ ตัวนี้มีหลายรูปแบบนะครับ หลายทรงนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ถอดได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็ยิงออกนะครับ ก็จะหลุดออกง่ายๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับตัวเมียเราต้องคาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเราจะยังไม่ถอดตัวเมียออกนะครับ เพราะว่าจังหวะที่ มันหลุดออกมันจะมันจะกระเด้งแรงนะครับ จะนะครับ อันตรายนะครับ จากนั้นก็ถอดตัวเมียออกได้เลยครับ แบบนี้นะครับ ก็หมุนออกนะครับ นี่ครับ หมุนออกปกติครับเกลียวเกลียวปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับ ยางขาดนะครับ ก็ดินฝุ่นเข้านะครับ ก็ลูกหมากก็คลอนแล้วนะครับ นี่ครับนี่เป็นลูกหมากใหม่นะครับ ก็ เป็นงานทั่วไปนะครับงาน งานเทียบนะครับแต่ว่าพอใช้ใช้ได้นะครับ จากนั้นก็หมุนเข้านะครับ ตอนนี้หมุนเข้าให้ได้ระยะเดิมนะครับ นะครับ ซึ่งเราจะวัดอีกทีนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับบริเวณ บ่านะครับ ที่สำหรับใส่ตัว เดือยของลูกหมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับจากนั้นก็ใส่ลงไปนะครับให้ ลงบ่าพอดีนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียนะครับ ใช้ลูกบล็อกสิบเจ็ดนะครับขันให้ตึงนะครับ แล้วเราก็จะขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับจน ตึงมือนะครับแล้วก็จะทำการขันปอนนะครับ นะครับซึ่งก็ขันแน่นนะครับสี่สิบสามนิวตันเมตรนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งตัวลูกหมากนะครับชุดนี้นะครับจะไม่มีปินล็อกนะครับ จะเป็น แหวนยางนะครับ น็อตตัวเมียเป็นแหวนยาง ไนลอนนะครับจะล็อกตัวเองนะครับ นะครับไม่ต้องใช้ปินล็อกนะครับก็สะดวกสบายนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับขันเข้าเรื่อยๆนะครับจน ได้ความตึงนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เช็คระยะนะครับ นี่ครับอยู่ประมาณกึ่งกลางถึงปลายน็อตตัวเมียนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นระยะคร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะ ขับไปตั้งศูนย์นะครับ นี่ครับ ก็คร่าวๆนะครับมีการตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ล็อกให้แน่นนะครับ สิบเก้ากับ สิบสี่นะครับ สิบสี่จับไว้นะครับแล้วก็สิบเก้าหมุนนะครับ เข้ามานะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นระยะคร่าวๆนะครับตัวนี้ ก่อนที่จะตั้งศูนย์นะครับ นี่ครับ ส่วนอีกข้างก็ ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ถ้าด้านซ้ายขาดแล้วด้านขวาก็ อีกไม่นานก็ขาดนะครับเปลี่ยนยกคู่ได้เลยนะครับ นะครับทำพร้อมกันนะครับตั้งศูนย์รอบเดียวนะครับ ต่อไปก็ติดตั้งล้อนะครับเข้าไป นะครับ ก็ขันให้ตึงมือนะครับก่อนที่เราจะ ขันปอนนะครับต้องปล่อยล้อลงก่อนนะครับเพราะว่าล้อมันจะหมุนตามนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ ใช้บล็อกยิงครับแค่ตึงๆนะครับ เราจะขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ